สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องสุขทุกคนครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกับ BAO AOM คือเก่า อ่า BAO AOM ยูทูบเบอร์ลาวพี่น้องมา เปลี่ยนชื่อช่องแล้ว <laughs> เขาพากินพี่น้อง แต่ว่าใน BAO AOM เปลี่ยนชื่อช่องมาเด้อ มาเด้อครับ แกงหน่อไม้ฮ้อน BAO AOM เฮ็ดเองครับ ก็บ่มีแนวกลับดอกมา กินนำกันแซ่บๆครับ หิวข้าวครับเพิ่งเลิกงานเฮ็ดแล้วก็ยำเลยครับ อืม อืม พี่น้องเห็นบ่ครับยังอายทวนๆอยู่ อืม อืม มาครับมา ซดน้ำก่อน อืม นัวขนาด อืม อืม มาครับแซ่บ คำข้าวอีเปมมา อืม อืม ยังขมอยู่พี่น้อง อืม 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 มาเลยครับ อืม แป้งเฮ็ดกระตุ้น แล้วก็หมากบวบพี่น้องผักขะแยง อืม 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 มันขมอยู่ อืม หน่อไม้นี่ก็ประมาณสามปีหม้อแกง <laughs> หน่อไม้ที่หม้อแกงก็สามปี เฮ็ดกระตุ้นก็ประมาณสิบปีพู้นแหละเพื่อสิแล้ว ว่าหยอกพี่น้องบ่อยากให้เครียดครับนี่มา บ่าวออมเป็นคนขี้เล่น เอาหยอกเว้าหัวครับ อืม อ้าว อืม คักคักคัก ไปซื้อแต่บ่ได้ซื้อปลาทูมาทอดพี่น้อง ก็ซื้อปลาทูมากับปิ้ง เอาไม่ใช่กับปิ้งว่าซั่น กับแกงหน่อไม้บ่ เข้าครับไปยัง มากินนำบ่าวออม บ่าวออมยูทูบเบอร์ฝั่งลาวพี่น้อง เปลี่ยนชื่อช่องแล้ว บวบมันก็หวาน บ้านเฮาเนาะ แต่น้อยๆแกงหน่อไม้ เกี่ยวข้าวแกงหน่อไม้ ปิ้งปลา แซ่บๆ ฮะ อืม คิดฮอดยังน้อย บ่าวออมสิบ่เผ็ด เผ็ดคือเก่า อืม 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 มา จวดจัดคักปานหยัง อืม อืม หน่อไม้ก็กรอบ บ่แข็งเลย <coughs> ฮ้อน อืม ฮ้อนครับ อืม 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 บ่แม่นเผ็ดเนาะ ก็เผ็ดอยู่ บ่อ้อมฮ้อน อืม เอา <coughs> อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube อ้อม YouTube ฝั่งลาวเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อมทำคลิปต่อไป บ่ว่าสิทำคลิปหยังก็ฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เป็นกำเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้อมต่อไปเลยพี่น้องเอ้ย สำบายดี สวัสดีครับ อ้อมยูทูบเบอร์ฝั่งลาวครับพี่น้อง